คิดว่าแมตช์ประทับใจลิเวอร์พูล
ครับ
ขอสักหนึ่งตัวอย่าง
โอ้แม่งเป็นปีเดียวกับพี่กุยเลยปีสองพันแปด สองพันเก้า
เก้า เก้า
สองแปดสองเก้า
ปีนั้นเนี่ยแมนยูเป็นแชมป์
สี่หนึ่งอะนะ
แต่กูไม่แพ้
โอ้
ถูกต้อง
ปีนั้นแมนยูเป็นแชมป์แต่ผมไม่แพ้สองนัดรู้สึกที่โอลด์แทรฟฟอร์ด
อ่า
สี่หนึ่ง แอนฟิลด์ สองหนึ่งมั้งอ่ามันมัน
อ่า
ยุคนั้นมีบีโดด้วย มีเซอร์ด้วย
อ่า
โอ้มีตัวดีๆหมดเลย
ครับผม
เฮ้ยทีมเก่งนั้นเนี่ย
โอ้ย ซึ่งลิเวอร์พูลได้แค่นั้นอะ
แค่นั้น
ยุคนั้นได้แค่นั้นคือกูไม่แพ้มึงพอใจแล้ว
ใช่นะ
อ่า
ก็คล้ายๆกับแมนยูทุกวันนี้
สู้เขาดิเถียงเขา
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับผมมีพี่จอมอยู่ข้างหลังครับผมไม่กลัวครับ
เขาพูดขนาดนี้สักหนึ่งแมตช์เอาแบบว่าทับเลย
พี่ชัยครับ
เอาให้เขาเอาให้เขาร้องไห้ไปเลย
พี่ชัยพี่ชัยรู้จักนักบอลที่ชื่อดิมิทาเบอร์บาตอฟไหมครับ
ดีมิท่าเบอร์บาตอฟรู้จักครับผม
เฮ้ยมึงมึงเคยคุยกับเขาเหรอมึงรู้จักอ่ะ ฮะ
ไอ้ใช้ตอบ
ไอ้
มึงเคยคุย
ไม่ดีว่าเคย
แนทมัน
กับเขาเหรอ
คุย
ถาม
ตอบไม่ดีเขาไม่รู้หรอก
เออ
จานใช้สู้
มึงอาจจะเคย
ผมดูว่าหัวหน้าแมนยูจ้องผมคนเดียวพี่กุย
อ๋อ
พี่ชัยพี่บอลคืออย่างนี้แม้ว่า
มึงอาจจะเคยคุยจริงก็ได้
ฮะ
ปัจจุบันเราสู้ไม่ได้แต่อดีตเรามีขุดให้สู้เยอะ
อ่า ถูก
ผมเลือกได้เลยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแมตช์อดีต
อืม
ไม่เป็นไรอย่างน้อยอดีตด้วยความทรงจำ
ครับ
ความทรงจำก็คือส่วนสำคัญไปสู่อนาคตครับพี่บอลครับ
อ๋อ
สุดยอดนะมึงเหมือนแฟนลิเวอร์พูลเมื่อสามสิบปีที่แล้วเลย
ไม่เป็นไรพี่
ความทรงจำเรายาวนาน
เราต้องมีความหวัง
ความทรงจำเรายาวนะ
สามทศวรรษเอง
เราต้องมีความหวังปี
คุ้นเคยนะ
สองพันสิบครับพี่เป็น
คุ้นเคย
สองพันสิบเป็นไง
เกมที่แมนยูชนะลิเวอร์พูล สามสอง
เออ
ดิมิทาเบอร์บาตอฟลงเล่นและเกมนั้นมีนานี่
โอ้โห
ไรอันกิกส์ดาร์เรนเฟลเชอร์เวนรูนี่
โอ้ตัวเต็มเต็มทั้งนั้นเลยอ่ะ
ใช่แล้ววันนั้นสตีเฟนเจอราร์ดฮีโร่ของเด็กหงยิงไปสองประตูแต่เบอร์บาตอฟยิงประตูชัยในที่แปดสิบสี่ครับพี่บอลครับ
อ่ะ นี่นะฮะ
และหนึ่งในลูกยิงวันนั้นคือ
แมตช์นี้ผมจำได้ต่อลูกครึ่ง
ใช่ โอ้โห
แมตช์นี้ต่อลูกครึ่ง
ตายแล้ว
แล้วพี่บอลอยู่ฝั่งไหนครับ
นะฮะ
พี่บอลอยู่แมนยู
เตะถึงเตะถึงอังกฤษแต่หนาวสั่นมาถึงเมืองไทย
ครับผม
นะฮะต่อลูกครึ่ง
จำได้แม่นมาก
ตายห้าสามสอง
ใช่แล้วเป็นลูกหนึ่งที่
อีกลูกหนึ่ง
เบอร์บาตอฟตีลังกายิงครับพี่บอลครับ
นี่ โอ้โห
เป็นความทรงจำของผม
ตีลังกายิงผมเนี่ย
แฮตทริกแฮตทริก
แฮตท
เขา
แฮตทริกเออ
ริกครับ
ตีลังกายิงผมนี่เอา
แฮตทริก
ใช่ครับ
ตีนไผ่หน้าผากเลยนะฮะสามสอง
อ่า